สวัสดีครับ พบกับผมคุณผู้ชมก็จะพบกับเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวเด็ดๆ อีกเช่นเคยในรายการไทยทึ่งครับ ในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมายังอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เพื่อมาพบกับผู้ชายคนนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ผมเปิดตัวมาพร้อมกับกระบะซิ่ง ซึ่งเป็นพาหนะคู่ใจของพี่โตครับฉายากระบะผีสิงฮะคุณผู้ชม คือพี่โตเป็นผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบมีความรักในศิลปะการโชว์แบบผาดโผนนะคุณผู้ชม วันนี้พี่ก็จะมีโชว์มาให้เราชมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่จะระห่ำขนาดไหนนั้น วันนี้พร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
คนไทยน่าทึ่ง
อะไรมันจะผาดโผนเบอร์นี้กันล่ะครับโอ้โหดูดิครับแต่นี่คือความระห่ำของโชว์นะครับของคุณวัชรินทร์อุโคตรผลนะครับหรือฉายาในวงการของเขาก็คือโตกระบะผีสิงครับ หนึ่งในเซียนนักดริฟต์รถมือหนึ่งอันดับต้นๆของเมืองไทยครับผู้ที่ชอบคิดสร้างสรรค์โชว์การดริฟต์รถแบบไม่เหมือนใครซึ่งวันนี้ครับคุณวิกเตอร์ลองเข้าไปนั่งในรถตอนที่กำลังดริฟต์อยู่ก็ว่ามันแล้วนะครับโอ้โหแต่พี่โตบอกมันยังไม่พอขอออกมานอนชมวิวนอกรถหน่อยครับแบบไม่มีคนขับแล้วก็ปล่อยให้รถมันดริฟต์เองด้วยกลไกของรถที่ออกแบบมาเป็นพิเศษแต่โชว์นี้พี่โตบอกว่า basic ธรรมดาวันนี้ยังมีมาให้คุณวิกเตอร์ได้ทึ่งกันอีกครับเพื่อให้มันสมกับฉายาโตกระบะผีสิงจะสุดระห่ำขนาดไหนไปชมกันต่อเลยครับ
เมื่อกี้คือโชว์แรกใช่ไหมพี่ เป็นโดนัท
ใช่ครับโดนัท
นอนชมจันทร์
นอนชมจันทร์
โชว์ถัดไปฮะโชว์ที่2เดี๋ยวพี่จะมาโชว์ระห่ำอะไรให้เราดูกันต่อไปฮะ
ลากร่มครับไม่มีคนขับ คนขับขึ้นไปอยู่บนร่ม นะครับ
ก็คือพี่นี่แหละ
ใช่แล้วบังคับรถซ้ายขวา จากบนร่ม
พร้อมไหมพี่
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปชมโชว์ที่2กันเลยครับไป
ได้เลยครับ
โชว์นี้พี่โตบอกว่าจะขึ้นไปอยู่บนร่มแล้วบังคับทิศทางของรถขณะที่ตัวเองลอยอยู่บนฟ้า <laughs> นี่แค่ฟังแล้วคิดตามยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงจะบังคับรถได้ยังไงขณะที่ตัวเองลอยอยู่บนร่มโดยที่รถไม่มีคนขับพี่โตเขาจะทำได้จริงหรือไม่เราไปทึ่งกับโชว์นี้กันเลยครับ
มาแล้ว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 
ก็ด้วยอุปสรรคด้านลมฟ้าอากาศครับซึ่งวันนี้ครับไม่ค่อยมีลมซึ่งโชว์นี้ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือลมครับเพื่อที่จะต้องพาร่มพาราเซลิงนะครับขึ้นไปให้สูงพอที่จะลอยตัวอยู่บนฟ้าได้นานที่สุดเพื่อที่จะสามารถบังคับทิศทางของรถด้วยการบังคับจากร่มที่ลอยอยู่ด้านบนซึ่งพี่โตแกก็ไม่ยอมแพ้นะครับเพราะหลังจากที่คุณวิกเตอร์กลับมาแกก็ยังพยายามทำอยู่หลายครั้งแต่ก็ต้องยอมรับในเรื่องใจของพี่โตครับที่ผมอนุญาตใช้คำว่าโคตรกล้าบ้าระห่ำครับ ที่ทำโชว์ชุดนี้แบบไม่มี safety ใดๆติดตัวคือถ้าล่มขึ้นสูงแล้วต้องบอกว่าโอกาสพลาดก็ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ
โอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพี่
<laughs> โทษทีนะครับถ้า ลากร่มเนี่ยเราจะฝากความหวังไว้กับลมอย่างเดียวเลย
ฮะ
ถ้าลมไม่เยอะพอเนี่ยก็จะขึ้นไม่ได้ร่มนะครับ
ครับผมเห็นพี่ขึ้นแล้วนะติดแล้วนะ
ขึ้นจนเลยจุดที่เราบังคับรถไอ้เลี้ยวได้มันขึ้นตั้งดิ่งแบบนี้มันกลายเป็นยกรถ
อ๋อ
ใช่พี่โตก็เลยกดรีโมทดับเครื่องรถเลย
อ๋อก็เลยไม่ได้โชว์ยังไม่ทันกลับหัวเลย
ใช่ ใช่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 
สิ่งที่ควบคุมไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับควบคุมไม่ได้แต่ก็ยังได้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวมากครับ
ก็หวาดเสียวอยู่นะพี่
ล่มลากไม่ได้เดี๋ยวมาเจอกับท่าบันได4เมตร
ครับ บันได4 เมตร
บันได4เมตรก็คือเราจะติดตั้งบันไดเนี่ยจาก กระบะรถเนี่ย
มาอีกแล้ว
สูงขึ้นไป4เมตร นะครับ
บันไดติดรถ
ใช่
สูงจากรถขึ้นไป4 เมตร
4เมตรจากพื้นดินขึ้น4เมตรขึ้นไปปักธงชาติเปรียบเสมือนว่าเราพิชิตเขาโวเลสแล้ว
ขึ้นไปทำอะไรพี่ เฮ้ย เอ้ยเหมือนพี่ชิดที่สูงภูเขาปักธงปึ๊บ
ใช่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 ปักธงครับ
เฮ้
โชว์นี้เป็นอีกหนึ่งสุดยอดในการสร้างสรรค์นั่นก็คือการบังคับรถให้ drift แบบไร้คนขับโดยพี่โตจะปีนขึ้นไปอยู่บนบันไดสูงถึง4เมตรเพื่อเอาธงไปปักไว้ด้านบนซึ่งทั้งหมดนี้รถจะกำลัง drift อยู่นะครับแหมแค่ฟังนี้ว่ายากแล้วครับแต่ถ้าพลาดแม้นิดเดียวนี่โอ้ยแรงเหวี่ยงของรถอาจทำให้ร่วงหล่นลงมาได้ พี่โตจะทำได้อย่างที่พูดไว้หรือไม่ครับเนี่ย
ถามจริง คุณผู้ชมมันไม่ง่ายนะการทรงตัวบนนั้นน่ะ แล้วเนี่ยเป่าฟองสบู่ไปด้วยคุณผู้ชม รถยังหมุนอยู่นะคุณผู้ชมดูในรถดีๆไม่มีคนขับไม่มีใครอยู่ในรถเลยนะฮะ สำเร็จครับพี่โตสุดยอดมาก
โอเค
ตอนแรกผมหวาดเสียวแต่จบท้ายด้วยลูกโป่งน่ารัก
ใช่แอบแบลนิด
แอบแบ๊วคิมิโนโตะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะจบไปแล้วโชว์นี้โอ้โหหวาดเสียวมาก
โอเค โอเค
วันนี้มีหวาดเสียวกว่านี้อีกไหมพี่
เปลี่ยนจากหวาดเสียวบ้างนะครับเป็น หลอนๆบ้างคือรถเนี่ยจะคลุมผ้าอยู่
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนขับ
เฮ้ย
แต่รถโดนัทได้
รถโดนัทเลยแต่อยู่ในผ้า
ใช่ครับ ใช่
เป็นผีสิง
ใช่
เหมือนกระบะผีสิงฉายาพี่เลย
ใช่ก็คือใช่ก็คือมีผีขับแน่นอนรถคันนี้
เฮ้ยโชว์ถัดไปกระบะผีสิง
ใช่ครับ
ตามฉายาพี่เลยพร้อมไหมครับ
โอเค พร้อมครับ
เชิญเลยครับพี่
โอเคได้ครับ
คุณผู้ชม รถ ถูกคลุมผ้าอยู่นะฮะ คือ ตอนนี้เนี่ยพี่โตดิฟอยู่ด้านในมองไม่เห็นอะไรเลยนะคุณผู้ชม ดูสิฮะ ขับได้ยังไงอะ โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่โต คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย ไม่มีใครอยู่คุณผู้ชม
อยู่นี่
เฮ้ย พี่โต เดี๋ยว
ส่วนโชว์นี้ครับสมกับที่มาของฉายาโตกระบะผีสิงของแท้ครับเพราะว่าคุณวิกเตอร์เข้าไปเปิดผ้าคลุมรถนี่ถึงกับเหวอเลยครับเพราะไม่เจอคนขับแต่รถกลับดริฟต์ได้เองเหมือนเป็นรถผีสิงยังไงอย่างนั้นครับ
แต่ที่มาของโชว์เนี่ยพี่ อะไรเป็นจุดประกายพี่แล้วพี่ลิงก์พี่คิดได้ยังไงว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะนี่บังคับให้รถเนี่ยไม่มีคนนะเป็นกระบะผีสิงแล้วพี่จะไปอยู่บนร่ม อะไรพี่คิดได้ยังไงฮะตรงนั้น
อารมณ์เหมือนศิลปะเหมือนดนตรีเราไปโชว์เนี่ย20 ปีผ่านไปเนี่ยถ้าเราโชว์เดิมๆใครจะมาดูเราไหมตัวเราเองก็เหมือนดิสเครดิตตัวเองอ่ะคืออะไรอ่ะ20 ปีผ่านไปกูยังโชว์ได้แค่นี้เหรอ มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วทีนี้ว่าของบนโลกใบนี้อุปกรณ์นู่นนั่นเราก็
แล้วแบบ
search ดูหาซื้อมาได้เฮ้ย เรือลากร่มแล้วทำไมเราไม่เอารถลากร่มล่ะหลักการลากเหมือนกัน แต่พอลากแล้วอ้าวไฮไลท์เราคือกระบะผีสิงต้องไม่มีคนขับแล้วถ้าเราไม่มีคนขับได้ไหมมันก็เกิดทีละนิดต่อยอดต่อยอดต่อยอดไป
ฟิสิกส์เดียวกัน
แต่ละโชว์ที่พี่โตทำให้เราได้ทึ่งกันในวันนี้ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความชื่นชอบที่จะประดิษฐ์คิดค้นดัดแปลงรถเพื่อออกแบบโชว์ให้แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร และที่ต้องใช้รถคันนี้ก็เพราะว่าเป็นรถที่คุณพ่อเคยใช้เป็นสมบัติที่คุณพ่อทิ้งไว้ให้และพี่โตอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่ารถกระบะเก่าๆคันนี้แหละครับมันสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆได้อยู่เสมอถ้าเราไม่หยุดพัฒนานี่ครับแหมพี่โตนี่ถือว่าเป็นสุดยอดคนไทยที่น่าทึ่งจริงๆครับแต่ทางรายการก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการกระทำผาดโผนแบบนี้ต้องฝึกฝนเป็นอย่างดีและทุกอย่างจะต้องมีระบบ safety สามารถหยุดการทำงานของรถได้ทุกเมื่อหากเกิดเหตุฉุกเฉินครับและถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องราวของพี่โตก็เข้าไปชมกันต่อได้ทางโซเชียลมีเดียโตกระบะผีสิงครับมีคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์อีกเพียบเลยล่ะครับและวันนี้รายการไทยทึ่งก็ต้องขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดไตรสุวรรณพัทลุงครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้เราได้ทึ่งกันในทุกโชว์ของพี่โตกระบะผีสิงด้วยนะครับ
วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมภูมิใจและดีใจมาก ๆ ที่ได้มาพบกับผู้ชายคนนี้ครับ พี่โตกระบะผีสิง คนไทยน่าทึ่ง